สวัสดีครับ SCB 3 Minute Fund Time 3 นาทีกับกองทุนรวม วันนี้เราพูดถึงกองทุน SCB FINA กันนะครับ กองทุน SCB FINA หรือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Fixed Income ชนิดสะสมมูลค่า เป็นกองทุน Feeder Fund ที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ได้แก่ Nomura Global Dynamic Bond Fund ชนิดหน่วยลงทุน I สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ กองทุนหลักบริหารโดย Nomura Asset Management UK Limited โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน กองทุนหลักมีวัตถุประสงค์ในการสร้างกระแสรายได้และการเติบโตของเงินลงทุน ผ่านการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก ใช้กลยุทธ์การลงทุนที่ยืดหยุ่น ไม่ยึดติดน้ำหนักการลงทุนตามดัชนี โดยการบริหารกองทุนจะใช้มุมมองมหภาค และการคัดเลือกวิเคราะห์หลักทรัพย์รายตัว โดยพอร์ตการลงทุนจะมีการลงทุนในตราสารหนี้ รวมถึงตราสารอนุพันธ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการจัดการและบริหารพอร์ตลงทุน จุดเด่นของกองทุนหลัก เป็นกองทุนที่สามารถลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก รวมถึงตราสารอนุพันธ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการสร้างผลตอบแทนที่ดี ภายใต้การควบคุมความเสี่ยง มีความยืดหยุ่นสูง ปรับเปลี่ยนการลงทุนตามสภาวะตลาด ผสานการคัดเลือกการลงทุน จากทั้งมุมมองเศรษฐกิจและการวิเคราะห์เชิงลึกในรายหลักทรัพย์ที่ลงทุน มีการควบคุมความเสี่ยงจากการลงทุนอยู่ที่วา 5.75% ภายใต้ระดับความเชื่อมั่นที่ 99% จากข้อมูลเดือนเมษายน 2564 กองทุนหลักมีสัดส่วนในการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ประเทศอเมริกา 32.94% UK 10.33% อิตาลี 7.76% เครดิตเรตติ้งของตราสารโดยส่วนใหญ่อยู่ที่ Triple A 27.02% Double B 26.34% มีอายุเฉลี่ยของตราสารอยู่ที่ 2.04 ปี กองทุนนี้เหมาะกับใคร กองทุนนี้เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝาก และยอมรับผลตอบแทนที่อาจต่ำกว่าหุ้นได้ ผู้ลงทุนที่ต้องการสภาพคล่องในการซื้อขาย และไถ่ถอนหน่วยลงทุนได้ทุกวัน โดยจะได้รับเงินคืนภายในวันที่ T+3 จากข้อมูลกองทุนณวันที่ 30 เมษายน 2564 ผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือนอยู่ที่ 0.54% ย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 10.65% โดยมีค่าความผันผวนของการดำเนินงานย้อนหลัง 3 ปี คือ 3.96% ต่อปี ในขณะที่ผลตอบแทนของกองทุนหลักจากข้อมูลเดือนเมษายน 2564 ผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือนที่ 0.66% ย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 13.75% โดยค่าความผันผวนของการดำเนินงานคือ 7.09% ต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต กองทุนนี้มีค่าธรรมเนียมในการเสนอขายที่ 0.8025% และมีค่าธรรมเนียมการจัดการประมาณ 1.03% ต่อปี อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ